สวัสดีค่ะ พ้อกันในช่องป้านาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เอาอาหารให้หมูน้อย เป็นอาหารเม็ดกับนมแพะนะคะ เมื่อกี้กำลังถ่ายอยู่ บักโดแล่นมาเลยอุ้มหมาน้อยหนี ย้านหมัดย้านเห็บตกใส่น้องค่ะ เฮ็ดเวียกพอแล้ว ลอยมา ลอยมากินน้ำ มาหยอกหมาน้อยก่อนค่ะ เมื่อกี้มีเอฟซีมาจากทางใดค่ะ ป้านางออกมาบ่ทัน เพิ่นมาแวะถ่ายรูป รถมาสองคันนะคะ รถกระบะกับฟอร์จูเนอร์ สีดำกับสีขาวค่ะ จะขอถ่ายรูปบ้าน แล้วก็ไปอะค่ะ กินแป๊บเดียวสงสัยจะหิว กินแล้วก็ง่วง เดี๋ยวทองธารก็จะมีเพื่อนแล้ว บ่าวโทนว่า คิดอยู่สองทางนะคะ คิดว่า จะเอาทองพูนไปคืนเพิ่น หรือว่าจะหาหมู่มาแทน โอ๊ย จะเอาทองธารน่ะ ไปคืนเพิ่น หรือจะหาหมู่มาให้เพิ่นนะคะ บ่าวโทนว่าคิดไปคิดมา ถ้าเกิดเอาไปคืนกะ ทองธารนี่บ่น่าจะรอด <laughs> อาจจะเป็น อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ มา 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 ค่ะ ก็เลย เจ้าของฟาร์มค่ะ เพิ่นสิเอาหมู่มาให้ แพะจะต้องมีเพื่อน เนาะ หมูน้อยก็ต้องมีหมู่ บ่ บ่ พอแล้ว พอแล้ว หมูน้อยตัวนี้จะมีหมู่บ่ เอากินน้ำ บ่อิ่มซั่นบ่ เมื่อกี้เอาออกมากะ น้องก็มาฉี่ข้างนอกค่ะ บ่ให้เล่นกับอ้ายดอก ไล่บักโด้หนีล่ะ อิหยัง เป็นอิหยังเนี่ย หึ เป็นอิหยัง เป็นอิหยัง บ่อิ่มบ่ เว้าลาวค่ะ เว้าลาวนำ เว้าอีสานนะ เว้าลาวนำหมานี่ บ่อิ่มซะบ่ แต่ว่าอากาศก็เริ่มอบอ้าวเด้ค่ะ สีครึ้มๆ มาแน่อยู่ เนี่ยค่ะ ฟ้าทางพุ้นสีครึ้มๆ อยู่เด้ค่ะ เดี๋ยวก็ค่อยๆ ไหลมา เดี๋ยวมื้อแลงเป็นตาฝนตกอยู่ค่ะ เพราะว่ามันร้อนแฮงแล้วก็มันอ้าว เว้าเรื่องทองธารละ ก็ <coughs> มาเบิ่งเพิ่นค่ะ เดี๋ยวก็มีหมู่ละ เดี๋ยวก็มีเพื่อนละ ตาเหลือโตน เหงา ทองพูนก็อยู่ใกล้ๆ แถวนี้ล่ะค่ะ บ่ได้เอาน้องไปฝังไว้ไกลดอก ค่ะ ทางกันทรลักษ์อะ ฝนน่าจะตก มันมืดนะคะ ค่ะ ช่างเพิ่นก็ฟ้าวพากันเร่ง เพราะว่าฝนมันมืดมานะคะ บ่ดน มืดบ่ดนก็ตกเด้ หน้าฝน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง บ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ป้านางแหน่ ฝากขอบคุณ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง อย่าลืมติดตามช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ